ทัพเบ่งกล้ามไทยก็คว้าเหรียญทองส่งท้ายเพิ่มอีก2เหรียญทองนะครับพร้อมคว้าถ้วยคะแนนรวมทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับในการแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลกครั้งที่ 6 ครับ การแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลกครั้งที่ 6 ประจำปี 2014 ที่บอมเบย์เอ็กซิบิชันเซ็นเตอร์เมืองมุมไบประเทศอินเดียเป็นการแข่งขันในวันสุดท้ายนะครับรอบชิงชนะเลิศรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัมจิรพันธ์โป่งคำสามารถคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ไปครองได้สำเร็จนะครับ ส่วนรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 80 กิโลกรัมแสวงปานโปยก็ไม่น้อยหน้าครับคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ 2 ส่วนผลงานนักกีฬาชายรุ่นอื่นๆครับน้ำหนักไม่เกิน 85 กิโลกรัมพานุพงศ์ประทีปคว้าเหรียญเงินรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 70 กิโลกรัมวิชัยสิงห์ทองได้เหรียญเงินครับ Fit and firm กันทุกคนนะครับส่วนเพาะกายหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 55 กิโลกรัมวิไลพรวันกลางคว้าเหรียญเงินนะครับรุ่นน้ำหนักเกิน 55 กิโลกรัมจรัญญาดวงคำก็ได้เหรียญเงินเช่นกันนะครับสรุปในวันสุดท้ายครับไทยเก็บเพิ่ม2เหรียญทอง4เหรียญเงินสรุปรวมทั้งหมดไทยคว้าไป9ทอง5เงิน5ทองแดงเกินเป้าหมายที่วางไว้ถึง8เหรียญทองนะครับนอกจากนี้ยังชนะเลิศถ้วยคะแนนรวมทั้งทีมชายและทีมหญิงด้วยในปีหน้าครับการแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลกครั้งที่ 7 ประจำปี 2015 ไทยเรารับเป็นเจ้าภาพครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับช่วงปลายปีนี้ต้องบอกว่าแฟนกีฬานั้นไม่ได้มีความสุขเพียงแค่ผลงานนักกีฬาเฉพาะฟุตบอลเท่านั้นนะครับแต่กีฬาประเภทอื่นก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับ
ครับ